เมสันเจมส์ นักสำรวจโลกกำลังวิ่งตัดผ่านย่านจระเข้ชื่อดังของฟลอริดาไปยังเอเวอร์เกลสเพื่อตามหาจระเข้มหึมาตาเดียวในตำนานและเมื่อ
ช่วยด้วย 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 อ้า หลุมยุบ
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อน คุณค่อยๆปีนขึ้นมาจากรถไหวไหม
เข็มขัดมันติด ไอติมก็เริ่มจะละลาย แถมฉันมีน้องหมาอยู่หลังรถด้วย
ต้องมีน้องหมาตลอดเกาะแน่นๆ ผมจะดึงพวกคุณขึ้นมา ว้าว
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไร อดทนไว้ แค่ต้องใช้ นั่นไงหนทางรอดมาดันกัน ข้างล่างทนไว้นะดินนี่น่าจะช่วยให้รอบๆอยู่ทรงนานพอจะดึงคุณขึ้นมา นิ่งเข้าไว้ เกือบจะถึง นะ แล้ว
ขอบคุณมากๆเลย
ฟิว ได้เสมอสำหรับไอติม เหลืออีกอย่าง
เย้ ทีนี้เราก็ไปเอเวอร์เกรสได้แล้ว วู้ฮู้ ขอบคุณนะเมสันเจมส์
เอาละ ทีนี้ก็ได้เวลาไปตามหาจระเข้มหึมาตาเดียว อะไรเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ จระเข้มหึมาตาเดียวเออ สีฟ้าในตำนาน ตำนานไม่เคยหยุดทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ
เมสัน นายเห็นจระเข้นุ่มนิ่มสีฟ้าของฉันไหม
ไม่เห็นนะแต่ฉันว่าเมสันเจมส์เห็นนะ
แล้วเมสันเจมส์ขนส่งมันมาทางอากาศได้ไหม เขาต้องไปเข้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลโดยด่วน
การค้นหากลับกลายเป็นการช่วยเหลือ มาเถอะเจ้าเข้พานายไปรักษากัน